สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วพ่อแม่อ้ายน้อง ยามค่ำๆ ยามใกล้สิมืดครับ ตะเว็นกำลังสิตกดิน สังคมยอดนิยม ร๊อคเอ๊าะเย๊าะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่อ้ายน้องย่างเบิ่งทิวทัศน์ต่างๆครับ ยามค่ำๆ เนี่ย ที่แนมเห็นนี่คือเป็นสวนยาง อ๋อ บ่แม่นครับ ขอโทษหลายๆ นี่คือสวนยูคาลิปตัส ถ้าสวนยางอยู่ฝั่งพุ้นครับ เป็นของป้าของลุงเพิ่น ถ้าฝั่งทางพี้ก็สิเป็นพวกมันสำปะหลัง เพิ่นกำลังปลูกไว้ แล้วก็ลงไปพุ้นอีกก็เป็นมันสำปะหลัง ข้างๆนี่ใกล้ๆนี่เป็นไอ้ป่าบักนัดครับ สวนบักนัด เว้าผิดเว้าถูกอย่าว่ากันครับ โอ้ย สังคมยอดนิยมก็บ่ได้ตัดต่อคลิปก็ได้ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอย่าว่ากันเด้อ ด้านที่เห็นอยู่ทางพุ้นข้างหน้า บ่แม่นข้างหลัง ทางพุ้นครับ สิเป็นคลองน้ำ เวลาเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่มันแห้ง เพิ่นก็สูบน้ำขึ้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งกับสังคมยอดนิยมครับว่ามันเป็นตาอยู่ส่ำใดแถวนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งป่าบักนัด ป่ามันสำปะหลัง ต้นยูคาลิปตัส เดี๋ยวไปเบิ่งกับสังคมยอดนิยมครับ ไป พ่อแม่อ้ายน้อง เดี๋ยวสิหันขากล้องไปทางพี้ครับ โอ้ย พุ้น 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 พุ้นนะ ทางพุ้นก็ป้าลุงเพิ่นเฮ็ดไฮ่มันสำปะหลัง โอ้ย แนมไปไกลๆพุ้น รถจอดอยู่ทางพุ้นก็มี ไกลๆพุ้นล่ะ มันสิเป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำ น้ำบ่ฮู้ขาดฮู้บกจักเทื่อครับ เพิ่นสิเอาขึ้นมาใส่ยาง ใส่ต้นมันเพิ่น ต้นบักนัด แถวใกล้ๆนี่เป็นต้นบักนัดครับนี่ นี่ สับปะรดมันบ่ขึ้นครับ เพิ่นปล่อยถิ่มแล้วมีแต่หญ้า หญ้าเต็มไปเลย โอ้ ทางพุ้นก็เป็นยูคาลิปตัสอยู่ครับ แต่ว่าข้างๆยูคาลิปตัสไปหน้อยหนึ่งครับ สิเป็นสวนยางทีนี้ ยางพาราพุ้นนะครับ ปลูกยาง มีพื้นที่หลายสิบไร่อยู่ครับ ก็ปลูกของเพิ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป สังคมก็บ่มีเวียกมีงานครับตอนนี้ บ่มีงานร้องเพลงก็มาหาย่างถ่ายคลิปให้พ่อแม่อ้ายน้องเฮาเบิ่ง เว้าผิดเว้าถูก เว้าขัดๆคาๆ บ่ค่อยได้ตัดได้ต่อครับ เอามาให้ลงทาง YouTube ให้พ่อแม่อ้ายน้องเฮาเบิ่ง พู้นน่ะ ต้นตาลตัวน่ะ พู้นน่ะ ต้นกกตาล โอ้ย บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีครับ โอ้ย แนมไปเป็นทิวทัศน์ เป็นบ้านอยู่ทางพู้น ข้างๆทางพู้นก็เป็นยูคา ยูคาลิปตัส แถวนี้ยังน้อยอยู่ครับ ยูคาลิปตัสก็ได้ ต้นยูคาก็ยังน้อยๆ แถวนี้บ่ทันได้ คือสิ เพิ่นสิบ่ทันตัดขายง่ายติครับ เป็นถนนหนทางเข้าไปในไฮ่เพิ่น ไฮ่เพิ่น ทางรถเพิ่น ยามเพิ่นถอนมัน ยามเพิ่นตัดยูคาลิปตัส เพิ่นก็เอารถเข้ามาทางนี้แหละครับ นี่ ต้นยูคาเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ ยามค่ำๆครับ สิ 6 โมงแลงแล้วตอนนี้ครับ อยู่ผู้เดียว ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาฮ้อง บรรยากาศเงียบครับ เงียบ เดี๋ยวสังคมสิถ่ายไปทางพู้นครับ ให้พ่อแม่อ้ายน้องเฮาเบิ่ง วิถีคนบ้านเฮา มีอยู่มีกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ได้เรียนหนังสือ ได้รับปริญญา เป็นเจ้าเป็นนายคน เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้มาก่อนล่ะครับนี่ เฮ็ดของเพิ่น ผู้เฒ่าคนโบราณเฮาขยันขันแข็งครับ เพิ่นเฮ็ด สังคมยอดนิยมถ่ายมาให้พ่อแม่อ้ายน้องเบิ่งครับ นี่กำลังย่างครับ กำลังย่าง ลางเทื่อก็กล้องมันอาจสิสั่น มันอิหยังจักหน่อย ถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจากนี้ก็ได้เวลาจักหน่อยก็สิหาออกกำลังกาย ยอกๆแยกๆแถวนี้แหละ <laughs> ค่ำๆมืดๆก็เข้าบ้านครับ สังคมยอดนิยมครับ โอ้ย พู้นเห็นบ่ เห็นบ่พ่อแม่อ้ายน้อง เป็นตาเอาแหมาตึกบ่เนี่ย <laughs> ปลาหลายเด้ครับนี่ ปลาหลาย ปลาหลายพู้นน่ะ โอ้ย บรรยากาศของแท้ตัวนี้ ไป เนี่ย เพิ่นมาลอกคลองใหม่ๆครับ เป็นฝายเลยพู้น สองข้างพู้น คลองยาวไปพู้น เข้าไปในหมู่บ้าน ทางพี้ก็อาดลาดครับ พู้น ไปพู้น รถก็ขี่ได้เลยครับ ตามขอบคลองเพิ่นไปเรื่อยๆ พู้น เข้าไปพู้นครับ แถวนี้เขาว่า ได้ยินแต่ข่าวว่า ยามทุ่มหนึ่งหรือว่า 6 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเขาว่า สิมีช้างเป็นฝูงย่างข้ามมาทางนี้เพิ่นว่า ครับ ว่าช้างเป็นช้างป่าครับ ช้างป่า ลางเทื่อมันก็ทำลายคน เพิ่นว่าต้องระวังช้างป่าแถวนี้ มันอาจสิทำลายคนได้ถึงตายก็ได้ว่าซั่น ฆ่าคนบ่มีผิดครับช้าง แต่ว่าคนฆ่านี่คือผิดแท้ <laughs> คนฆ่าช้างผิดกฎหมายครับ แต่ว่าช้างฆ่าคนบ่ผิดกฎหมาย มันเป็นของอนุรักษ์เพิ่นเนาะ พู้นครับ พู้น พู้น เป็นตาอยู่ตาเซาครับเขตนี้ เป็นแต่ทำมาหากิน อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปนี้สังคมยอดนิยมถ่ายภาพให้พ่อแม่อ้ายน้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันกับสังคมยอดนิยมต่อครับ เดี๋ยวต่อจากนี้สังคมยอดนิยมก็สิไปหาออกกำลังกายเล่นๆครับ สำบายดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ